สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายสุภุสุคน มาพบพอก็กินไปแสบไปจ้ะพี่น้อง วันนี้นำเสนอ สลัดอะโวคาโดนะคะ นี่จ้า แล้วก็ขนุนจ้ะ จัดใส่กล่องเรียบร้อย น่ารับประทานมากค่ะ วันนี้เราขายกล่องละ ห้าสิบบาทจ้ะ ห้าสิบบาทด้วยจ้ะ นี่จะมีผักมีอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องปองปายนี่จะอะโวคาโดลูกใหญ่ๆนะคะ อะโวคาโดลูกใหญ่ๆ น่ารับประทานมากค่ะ อะโวคาโดจากสวนระยองนะคะอันนี้นะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ นี่ค่ะอะโวคาโดจัดใส่กล่องแล้วชิ้นใหญ่ๆนะคะมีน้ำสลัดน่ารับประทานมากเลยค่ะ ที่เก่าที่เดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ทุเรียนยังไม่สุกเด้อจ้าขายไอ้อะโวคาโดไปก่อนนะคะ สลัดอะโวคาโดไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋ามาจ้ะ มาซื้อมาซื้อพี่น้องนี่จ้ะน่ารับประทานไหมคะ ตั้งโต๊ะเล็กๆนะคะ นี่จ้ะพี่น้องอะโวคาโด ตักไว้เรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ สุกสีสันน่ารับประทานมากเลยพี่น้องจ๋านี่จ้ะลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ขายอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม ขายอยู่ข้างล่างคือเก่าจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องมามามา
กินทุเรียน
ทุเรียนก็มีนะคะก้านยาวค่ะ แต่ไม่สุกแต่ยังไม่สุกนะคะ
เคยเห็นทุเรียนพันหมอนข้างไหม
หมอนข้างไม่มีค่ะ
นี่
อย่ากวนนะคะ
ลูกยาวอย่างนี้
อย่ากวนแม่ค้านะคะขอร้อง ดูซิลูกค้ามากวนแม่ค้าค่ะเคยเห็นทุเรียนหมอนข้างไหมวะ พี่น้องมาเบิงมีคนมากวนข่อย
หันเลยครับ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะลูกค้าค่ะ
คนกวนแม่ค้าค่ะ
มาหาซื้อทุเรียนหมอนข้าง
เดี๋ยวค่ะ เออมาหาซื้อทุเรียนหมอนข้างมาซาดพี่น้องข่อยก็เงิดอยู่ โคตรโผมะโมมาแตง พี่น้องมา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  มาซอยซื้อมาซอยซื้อซอยขายนี่ อยู่ใต้คอนโดเหมือนเดิมจ้ะ อะโวคาโดสวยๆนะจ๊ะ นี่จ้ะหั่นไว้เรียบร้อย ผักแครอทเราก็จะมีแครอทนะคะมีกระหล่ำม่วงค่ะมี มะเขือเทศราชินีนะคะแล้วก็มีน้ำสลัดค่ะอันนี้น้ำสลัดนะคะ นี่จ้ะพี่น้องน้ำสลัด อันนี้กล่องก็เตรียมไว้แพ็คให้ลูกค้านะคะ มาด้วยจ้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องปองไปสุภูสุคนนี่แหละบรรยากาศอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องนี่จ้ะ นี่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  นี่จ้ะ มาจ้ามาจ้า มากินสลัดอะโวคาโดเด้อพี่น้องจ้า มาจ้าคลิปนี้ก็สิสั้นๆ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาให้กำลังใจกินไปแซ่บไปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าละจ้าฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ